ย่อแล้วเข้าเมื่อไหร่ก็แพ้ หรือแค่ไม่รู้จัก pullback ดีพอ สวัสดีครับ ผม OXY OXY Trade บริการเทรดของ OXY นะครับ คลิปนี้นะครับ EP นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการ pullback หรือว่าการพักตัวกันนะครับ การเทรดแบบพักตัวเนี่ยเป็นเหมือนจุดที่ทำให้เราเนี่ยได้เปรียบในตลาดนะครับ แต่ถ้าเราเข้าในจุดที่ มันย่อยังไม่ดีพอเนี่ยนะครับ หรือว่ามันยังไม่ใช่จุดที่ เราควรที่จะไปโฟกัสนะครับ มันก็ทำให้เราแพ้อย่างต่อเนื่องได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราลองมาเจาะลึกในส่วนของการดู pullback การสังเกต pullback กันดีกว่านะครับ ว่านอกจากการพักตัวหรือว่าการย่อแล้วเนี่ยมันมีพฤติกรรมมีอะไรที่เราต้องสังเกตมากกว่านั้นอีกไหมนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังเนื้อหากันเลยนะครับ และแน่นอนคลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากโบรกเกอร์ Eightcap Eightcap
เป็นโบรกเกอร์เจ้าแรก ๆ ที่พาเทรดเดอร์ไทยเข้าไปเทรดบนแพลตฟอร์ม TradingView ได้ ซึ่งดีมาก ๆ เลยนะครับ แล้วยังได้รีวิวการโหวตจากเทรดเดอร์บนแพลตฟอร์ม TradingView ด้วย ด้วยสกอร์ที่สูงมาก Eightcap โดดเด่นที่สุดในด้านการเทรดทองคำซึ่งมีค่าสเปรดที่แคบมาก ๆ เลยนะครับในตลาดเพียงแค่ 12 จุด โดยไม่มีค่าคอมมิชชั่นใดๆเพิ่มเติม เทรดได้ทุกกลยุทธ์ไม่มีเงื่อนไขในการถือออเดอร์ จะถือสั้นเปิดปิดเพียงเสี้ยววิ หรือจะถือยาวข้ามเดือนข้ามปีเลยก็ได้นะครับ ซึ่งระบบเนี่ยมีความเสถียรมากในการส่งคำสั่งซื้อขายเพียง 0.004 วินาทีเท่านั้นเอง สภาพคล่องระดับพรีเมียมเลยนะครับ
และข่าวดีสำหรับพี่น้องเทรดเดอร์ชาวลาว สามารถเปิดบัญชีกับทาง Eightcap ได้แล้ว เพียงแค่ใช้บัตรประจำตัวประชาชนใบเดียวก็สามารถสมัครได้แล้วนะ โอเค สวัสดีครับ ก็ก่อนอื่นเรามารู้จักคำว่า pullback หรือว่า retracement กันก่อนเลยดีกว่านะครับ แน่นอนว่าทุกๆคนเนี่ยนะครับ เมื่อเข้ามาสู่ตลาดเนาะ เริ่มศึกษาเนี่ย ตั้งแต่แรกๆเลยยังไงเราก็ต้องผ่านคำว่า Dow Theory หรือว่า มีคำว่า retracement การพักตัวหรือว่าการย่ออยู่แล้วนะครับนั้นเนี่ยเรามาดูกันก่อนเลยดีกว่านะครับว่าไอ้ Dow Theory เนี่ยนะครับหรือว่าการพักตัวเนี่ยเราสังเกตได้ยังไงเนาะ แต่ว่าใดๆคือตรงนี้เดี๋ยวผมจะไกด์ให้ก่อนละกันนะครับ เราจะไม่ได้เป็นลงรายละเอียดอะไรมากเนาะก็จะไปแบบเร็วๆนะครับ ก็คือ Dow Theory เนี่ยนะครับ คือทฤษฎีว่าด้วยเรื่องของเทรนนะครับเทรนจุดสังเกตของเทรนคือการที่ราคาเนี่ยถ้าเทรนขาขึ้นนะครับ เทรนเป็นขาขึ้นเนี่ยนะครับราคาจะสามารถยก high ยก low ได้ยก high ยก low ได้นะครับ ส่วนในเทรนขาลงนะครับ แน่นอนว่าราคาเขาก็มีการปรับ high ต่ำลง ปรับ low ต่ำลง ปรับ high ต่ำลงนะครับ อันนี้คือเทรนขาขึ้น ส่วนอันนี้คือเทรนขาลง และไอช่วงที่ เข้าแล้วเราจะได้เปรียบที่สุดแน่นอนก็คือในช่วงของการพักตัวนั่นเอง ถ้าเรารู้ว่าเทรนเป็นขาขึ้น ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่ราคาจะปรับตัวขึ้นไปต่อในอนาคตเนี่ยนะครับก็มีสูงกว่านั่นเอง ส่วนในเทรนขาลงแน่นอนว่าราคาก็มีโอกาสในการที่จะปรับตัวต่ำลงเรื่อยๆ หรือว่าอยู่ในช่วงของการที่ ความต้องการซื้อเนี่ยค่อนข้างจะต่ำนะครับทำให้ราคาเนี่ย drop ลงมาเรื่อยๆ ได้เช่นกันนะครับ แต่ไอจุดที่เราจะสังเกตหรือว่าจุดที่เรารู้สึกว่าเข้าเราจะได้เปรียบที่สุดคือจุดไหนนะครับ ก็แน่นอนว่ามันก็จะเป็นจุดที่ราคาเริ่มพักตัวใช่ไหมครับ ซึ่งไอจุดที่ราคาเริ่มพักตัวนี่แหละ เราเรียกว่า pullback หรือว่า retracement นะครับนะในฝั่งของขาลงก็เช่นกันนะครับ บางที่อาจจะเรียกต่างกันนะครับ ก็คือสลับฝั่งเรื่องของ pullback throwback อะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่า ใดๆคือในองค์รวมผมเรียกว่า pullback หรือว่าผมจะเรียกว่า retracement หมดเลยแล้วกันนะครับโอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือจุดที่เราจะเริ่มสังเกตว่าราคาเนี่ยได้มีการปรับตัวลงมาละปรับตัวลงมาละถ้าเราจะช้อนนะครับหรือว่าจะซื้อเราก็ควรจะซื้อในช่วงที่ราคาเนี่ยเริ่มมีการปรับตัวพักฐาน ปรับตัวพักฐาน ปรับตัวพักฐานนั่นเองนะครับ อ่ะแล้ววันนี้เนี่ยนะครับผมจะนำเสนอในส่วนอะไรนะครับก็ในส่วนนี้นะครับผมจะให้ทุกๆคนเนี่ยนะครับฝึกสังเกตเรื่องของการหาจุดเริ่มต้นของการพักตัวนั่นเองนะครับซึ่งมันสามารถแบ่งออกไปได้หลายอย่างนะขึ้นอยู่กับเราจะใช้อะไรนะแต่ว่า ผมจะยกตัวอย่างในจุดที่ค่อนข้างที่จะมีความนิยมแล้วกันนะครับก็คือในส่วนของการใช้ price action การใช้ indicator แล้วก็การใช้ retracement level นะครับทั้ง 3 ตัวนี้เลยนะครับเราไปดูกันว่าเราจะใช้ในช่วงไหนล่ะนะครับแล้วก็เราจะสังเกตจากอะไรได้บ้างว่าโอเคราคามันมีการเริ่มต้นพักตัวแล้วราคามันมีการเริ่มต้นพักตัวแล้วราคามีการเริ่มต้นพักตัวแล้วและเริ่มต้นพักตัวนะครับอ่ะโอเคเรามาดูในฝั่ง ของ price action กันก่อนเลยดีกว่านะครับ price action เนี่ยนะครับหลักๆเลยเนาะในส่วนของการดูการพักตัวนะครับ เราจะสามารถสังเกตจากการเกิด engulfing นะครับซึ่งไอการ engulfing เนี่ยมันเป็นการบ่งบอกว่าเฮ้ยราคาเนี่ยนะครับเขาเริ่มมีการพักตัวในทิศทางฝั่งตรงกันข้ามนะครับสมมติว่าเทรนเป็นขาขึ้นมาเนี่ยนะครับมีแท่งเทียนขาขึ้นต่อเนื่องมาแล้วเกิดเป็นแท่งเทียนกลับตัวลงมาเนี่ยนะครับอ่ะเกิดเป็นแท่งเทียนกลับตัวลงมาหรือว่าเป็นแท่งฝั่งตรงข้ามลงมาเนี่ยนะครับสามารถวิ่งคุมนะครับวิ่งคุมแท่งก่อนหน้าได้เนี่ยนะครับหรือว่าแท่ง bullish ที่สามารถทำ high สูงสุดได้เนี่ยเราจะถือว่าเอ้ยราคามันเริ่มมีการพักตัวแล้วนะโมเมนตัมในฝั่งของตรงกันข้ามเนี่ยนะครับเริ่มเข้ามาสู่ตลาดเริ่มเข้าสู่ราคาแล้วนะครับทำให้ราคาเนี่ยมันแสดงออกมาในรูปแบบของ โมเมนตัมทิศทางใน price action หรือว่าในลักษณะของแท่งเทียนนั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้เนี่ยการดูลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับจริงๆเราสามารถใช้ได้กับทุก time frame นะตั้งแต่ M1 จนถึง Daily Weekly เลยนะครับแต่แน่นอนว่ายิ่ง time frame ใหญ่นะครับมันจะมีนัยสำคัญกว่าในการอ่าน price action แบบนี้นะครับหรือว่าอ่านการพักตัวแบบนี้เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ากว่าที่ราคาเนี่ยเขาจะสามารถ ฟอร์มตัวฝั่งตรงกันข้ามได้เนี่ยฟอร์มตัวฝั่งตรงกันข้ามได้เนี่ยมันต้องใช้เวลาถึง1ชั่วโมง4ชั่วโมงหรือว่า1วันเลยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะใช้ระยะที่เห็นแบบมีนัยสำคัญมากกว่าแต่ถ้าเป็น M1 หรือว่า M5 เนี่ยมันก็จะมีสัญญาณรบกวนหรือว่ามี จุดที่หลอกเราได้ง่ายกว่านะครับเพราะว่ามันอาจจะแค่100จุด50จุดหรือ อาจจะน้อยกว่านั้นในแล้วแต่สกุลเงินแล้วแต่คู่เงินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลอง ไปใช้ฝึกสังเกตกันดูนะครับ ส่วนไอจุดที่เรียกว่า engulf หรือว่ากลืนกินเนี่ยนะครับ คือเราสามารถที่จะดูด้วยตัวของ body หรือตัวของไส้ก็ได้นะครับยิ่งถ้าเราดูด้วยตัว body มันก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ มากกว่าการดูด้วยไส้นั่นเองนะครับ แต่ในที่นี้คือผมเอาแบบเน้นแบบ aggressive เลยเพื่อที่จะสังเกตง่ายๆเลยก็คือโอเคขอแค่มีไส้เนี่ย ขึ้นมาพาดเนี่ยเราก็จะสามารถ confirm swing high และ swing low ได้แล้วนะครับ ซึ่งไอจุดที่จะเป็น swing high swing low ก็คือจุดที่เป็นจุดต่ำสุด และก็จุดที่เป็นจุดสูงสุดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมีภาพตัวอย่างให้นะ ลองมาดูภาพตัวอย่างกันนะครับ ในส่วนภาพตัวอย่างนี้นะครับ ก็อันเนี้ยผมเปิดใน time frame ต่ำนะครับ ก็จะเป็นกราฟของทาง Eightcap นะครับที่ time frame 5 นาที ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีความเร็วนิดนึงนะครับ เร็วนิดนึงอ่ะแต่ว่าจุดที่ผมจะให้สังเกตเลยก็คือจุดนี้นะครับลองดูกันนะ ตรงบริเวณนี้เนี่ยนะครับเราเห็นว่าแท่งเนี้ยเป็นแท่งที่สามารถทำจุดสูงสุดได้ มีการวิ่งคุมไปนะครับ เห็นไหมตรงนี้คือ engulf เราก็สามารถที่จะ mark ไว้เลยว่าตรงนี้คือ swing high อ่ะ จุดนี้ก็เหมือนกันนะครับทำ low ทำ low ใช่ไหมครับจริงๆ ตรงนี้มี low ด้วยนะ ผมมองข้ามนะครับ มี low ตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้สามารถกลืนกินตรงนี้ได้นะครับ วิ่งลงมาปุ๊บ ตรงนี้เป็นจุดต่ำสุด เห็นไหม เขาก็ทำจุดต่ำสุดของแท่งเทียนลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใดๆก็คือมีตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บ อ่ะ ตรงนี้ก็เป็น low นะครับ แล้วตรงนี้เป็น high ใช่ไหมราคาคุมปุ๊บ เราก็จะได้ว่าตรงนี้เป็น high เนี่ยนะครับ รอราคาปิ้นมาปิ้นมาปิ้นมานะครับ ราคามีการคุมปุ๊บ เราก็ได้ตรงนี้เป็น low วิ่งขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปได้นะครับ ราคาคุมปุ๊บ เราก็ได้ตรงนี้เป็น high ลงมาลงมาลงมาเห็นไหมครับ ก็ได้ตรงนี้เป็น low นะครับ เนี่ย คือมันจะต้องเกิดฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อน แล้วมันก็จะสามารถเกิดอีกฝั่งหนึ่งได้ แต่มันสามารถที่จะเกิดสลับกันได้แบบนี้นะครับ คือไม่จำเป็นที่จะต้องทำเป็นสวิงสวยงามให้เราเห็นแบบนี้นะครับ ไม่ต้องเป็นยก high ยก low ให้เราเห็นแบบนี้นะครับ มันสามารถที่จะ สลับคุมไปคุมมาคุมไปคุมมา แบบนี้ได้นะครับแต่ว่ามันจะต้อง confirm ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อน เมื่อ confirm low เดี๋ยวมันจะมีการ confirm high ต่อ confirm low เดี๋ยวมันจะมีการ confirm high ต่อ นะแบบนี้สลับกันไปกันมานะครับ โอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างในภาพนี้นะครับ เราก็จะได้ว่าตรงนี้เป็น high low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  ใช่ไหมครับ ถ้าเราเอาเรื่องของการจำแนกเทรนด์การแบ่งเทรนด์มาเราก็จะระบุได้แบบนี้ เห็นไหมครับ อ่ะตรงนี้คือการดูสวิงก่อนนะ ผมจะไม่ได้แบบพูดถึงเรื่องของการสังเกตหรือว่าการดู จุดที่เป็นจุดสังเกตสำคัญสำคัญ หรือว่าจุดที่มีนัยสำคัญมากนะครับ นี่นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ คือเราดูสวิงย่อยก่อน เรายังไม่ต้องพูดถึง major minor นะครับ ซึ่งการใช้ price action เนี่ย เห็นไหมว่ามันก็จะมีความ aggressive นะครับ หรือว่ามีความแบบรวดเร็วอะสัญญาณรบกวนก็อาจจะเยอะนิดนึงนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะมีการ คัดกรองด้วยตัวอะไรสักอย่างหนึ่ง อย่างถ้าเป็นตัวของ SMC ใช่ไหมครับ เขาก็จะใช้ในส่วนของ inducement หรือว่ามองจุดไหนเป็น liquidity อะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเป็น ICT เขาก็จะมองว่าเออตรงไหนเป็น buy side เป็น sell side ราคาจะขึ้นไปตรงไหนก่อนที่จะcontinue ตาม ทิศทางหรือว่า direction เดิมของราคาอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองเอาไปฝึกสังเกตกันดู ตรงนี้เป็นคร่าวๆก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยเจาะลึกเข้าไปกันเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของ part ต่อไปก็เป็นในส่วนของ indicator นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ผมขอแจ้งสิทธิพิเศษนะครับสำหรับใครที่เป็นผู้สนับสนุน OXY นะครับ โดยการสมัครผ่านลิงก์ด้านล่างนะครับ ที่ผมได้แนบไว้เนาะเป็นลิงก์ของทาง Broker Eightcap นะครับ ก็เราจะมี community นะครับ แล้วก็การเรียนการสอนเนี่ยนะครับฟรีอยู่ใน community เนาะ ซึ่งสไลด์ต่างๆ ที่ผมได้มีการทำอัปเดตเนี่ยนะครับ อย่างสไลด์นี้ก็ด้วยนะครับ ก็จะมีการอัปเดตลงไป ในส่วนของ ผู้ที่มีสิทธิ์นะครับ ดูสไลด์นี้เรื่อยๆ ก็คือผู้ที่สนับสนุนนะ และรวมถึงในอนาคตนะครับ หากมีการอัปเดตโปรโมชั่นอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่นะครับ ก็จะได้รับสิทธิประโยชน์นั้นด้วยนะครับ ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับที่ใครที่กำลังมองหาโบรกเกอร์ที่อยากจะ ลองเปิดใช้นะครับ หรือว่าอยากจะลองทดสอบดูนะครับ ก็แนะนำเป็นโบรกเกอร์ Eightcap ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะแจ้ง inbox เข้ามาหา OXY ได้นะครับ เพื่อที่จะได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆ เหล่านี้นะครับ อ่ะเรามาดูกันที่ในส่วนของ indicator กันก่อนเลยดีกว่า indicator เนี่ยก็สามารถที่จะใช้ในการ mark หรือใช้ในการโฟกัสในส่วนของ สวิงได้นะครับ แต่ใดๆก็คือเราอาจจะ ใช้ใน part ของที่เป็น เรียกว่า indicator แบบโมเมนตัมหรือว่า indicator เฉพาะก็ได้นะ คือถ้าใครใช้ indicator เฉพาะที่แบบ mark แบบสวิงไปเลยระบุสวิงไปเลย เขาก็อาจจะใช้เงื่อนไขอย่างอื่นนะ อาจจะเป็นเรื่องของแท่งเทียนเรื่องของการนับ swing high swing low อะไรแบบนี้นะครับ แต่ในตรงนี้นะผมจะใช้ indicator ในฝั่งของโมเมนตัมนะครับหรือว่า oscillator เนี่ยนะครับในการสังเกตนะเพื่อที่เราเห็นว่ารอบของราคาเนี่ยของการพักตัวจริงๆเนี่ยมันอยู่ตรงไหนมันก็จะมีความชัดเจนแล้วก็มีความแม่นยำ ที่ดีขึ้นนะครับสัญญาณรบกวนตัดสัญญาณรบกวนออกไปได้ค่อนข้างที่เยอะนะครับในนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นตัวของ Stochastic นะครับ RSI MACD EMA นะแล้วก็จะมีอื่นๆอีกมากมายนะครับคือมันสามารถใช้ได้หลายตัวขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ตัวไหนเป็นหลักนะครับ เรามาดูภาพตัวอย่างกันก่อนเลยนะครับ ภาพตัวอย่างเนี่ยนะครับเรามาดูภาพนี้เนาะจากภาพนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ ซ้ายมือจะเป็นฝั่งของ MACD นะครับหรือว่า MACD เนาะและฝั่งขวามือก็จะเป็น Sto นะครับ 933 ก็เป็นค่าที่ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมนะครับอ่ะเรามาดูที่ MACD กันก่อนเลยดีกว่านะครับ MACD เนี่ยเราจะใช้ค่า default นะครับอันนี้ผมใช้ค่า default เลยนะ โดยที่ตัดเส้น MACD กับ signal line ออกนะครับ โดยที่เราจะดูแค่ histogram นะครับ เห็นไหมว่า จุดที่เราจะใช้ในการ mark swing เนี่ยนะครับ อันนี้เป็นกราฟในช่วงเดียวกันของ ช่วงเดียวกับของที่เป็นในส่วนของ part การอ่าน price action เมื่อกี้เนาะ แต่ว่าตรงนี้มันจะเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือในส่วนของการที่เราตัดไอ้พวกนี้ไป แต่ว่าเราจะดูโมเมนตัมของ ราคานะครับที่พอตจากในส่วนของการคำนวณใดๆมาแล้วนะครับ อย่างตรงนี้เราเห็นเลยว่าเอ้ยราคาเนี่ยนะครับขึ้นอยู่ฝั่งสีเขียวนะครับเมื่อราคาอยู่ฝั่งสีเขียวเนี่ยนะครับ histogram ฝั่งสีเขียวเนี่ยคือราคากำลังขึ้นอยู่ใช่ไหมครับปุ๊บแต่เมื่อใดก็ตามที่ราคาเริ่ม หักหัวตัดลงมาแล้วนะครับ ลงมาอยู่ต่ำกว่า สีแดงเนี่ยนะครับก็คือเกิดสีแดงขึ้นเนี่ยเราจะสามารถระบุเลยว่าจุดที่สูงที่สุดในช่วงนี้คือ swing high แล้ว swing low ล่ะจะเกิดขึ้นตอนไหน swing low จะเกิดขึ้นตอนที่ราคาเริ่มมีการวิ่ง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 ขึ้นมาแล้วเกิดสีเขียวเกิดขึ้นครับพอ histogram สีเขียวแสดงเกิดขึ้นเราจะมองเลยว่าตั้งแต่จุดเนี้ยจนถึงจุดเนี้ยชุดไหนคือชุดที่ต่ำที่สุด เราก็จะได้ว่าโอเคเฮ้ย swing low เนี่ยคือ swing low ที่ต่ำที่สุดดังนั้นเนี่ยราคาเขาจะวิ่งเขียวขึ้นไปเรื่อยๆสิ่งที่เราต้องทำเลยคือ หาจุดโฟกัส sell ครับ ใช่ไหมครับเพราะว่าเรามองแล้วว่าราคาทำ low ต่ำลงเดี๋ยวมันก็มีโอกาสที่จะปรับตัวต่ำลงดังนั้นเนี่ยเราก็ไปหาจุด peak หรือว่าจุดที่เป็นแนวรับแนวต้านหรือว่าจะเป็นอะไรสักอย่างที่เป็น trigger ที่ทำให้เราได้เข้าฝั่ง sell ได้นั่นเองนะครับตรงนี้ก็ราคาก็วิ่งขึ้นไปเห็นไหมเขียวขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วก็มีการหักหัวลงมาตัดเป็นสีแดงดังนั้นเนี่ยจุดสูงสุดก็จะเป็นจุดนี้ครับ ต่ำสุดครับ วิ่งขึ้นมาเห็นไหมครับ นี่คือสูงสุดครับ เนี่ยแล้วมันก็ปรับตัวลงมาเห็นไหมครับ ราคาก็เลื้อยเลยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลื้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เริ่มมีการหักหัวขึ้น นี่นะครับปุ๊บเราก็จะว่าจุดต่ำสุดคือตรงนี้ ราคาเริ่มวิ่งขึ้นไปเขียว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 แล้วก็หักหัวลงมาแดงนี่นะครับ ก็จะประมาณแถวๆนี้เนาะตรงนี้ก็จะเป็นจุดสูงสุด เนี่ยมันก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับ สลับฝั่งไปเรื่อยๆ จุดนี้แหละจะเป็นจุดที่เราจะใช้ในการสังเกต High แล้วก็ Low นะครับ สังเกต High แล้วก็ Low เห็นไหมเมื่อเรา mark เราก็จะได้สวิงประมาณนี้นะครับ นี่ก็สังเกตได้อย่างชัดเจนเลยว่าเทรนมีทิศทางเป็นเทรนขาลงนะครับเนี่ย เห็นไหมครับส่วน Sto ล่ะถ้าเป็น Sto เราใช้มองยังไงนะครับ Sto นะครับส่วนใหญ่เราจะใช้มองในลักษณะของการดู Overbought Oversold หรือว่า loop ของราคานั่นเองนะครับการดู loop ของราคาเนี่ยนะครับเราก็ จะดูเรื่องของการดู Overbought Oversold เนาะผมเคยทำคลิปแบบละเอียดเรื่องของการ Mark Swing โดยใช้ Sto นะครับใน Sto Series Master นะครับก็Master Series นะครับก็สามารถที่จะไปดูได้นะครับใน playlist นะครับดูได้เลยเนาะอ่ะอย่าง Sto เนี่ย loop เราดู loop ยังไงนะครับเราก็จะมี Overbought กับ Oversold อยู่ใช่ไหมใน indicator นี้นะครับแล้วเราก็จะดูเส้นนี้นะครับเมื่อเส้นเนี้ยเขาพาดจาก High ลงมา Low นะครับ หรือแล้วก็วิ่งขึ้นไป Overbought อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ จุดเนี้ยจะเป็นจุดที่บ่งบอกว่าราคาครบ loop แล้วนะครับจุดต่ำสุด ตรงเนี้ย ในช่วงเนี้ยเราก็ไปดูว่าราคาในช่วงต่ำสุดตรงนี้คือตรงไหนเป็น swing low นะครับส่วนเนี้ยมันก็จะเป็นมีแบบนี้ใช่ไหมครับนี่ก็คือ1 loop ใช่ไหมครับจาก low oversold เนี่ยนะครับขึ้นไป overbought แล้วลงมา oversold อีกรอบหนึ่งเนี่ยครบ loop จุดนี้ก็เป็น high ใช่ไหมครับเนี่ยมันก็จะเกิดการสลับไปมาไปมาแบบนี้เรื่อยๆยกตัวอย่างในภาพนี้นะครับ ราคาตรงเนี้ยเขาวิ่งมาจาก overbought สมมุตินะ เขาวิ่งมาจาก oversold ใช่ไหมครับ วิ่งขึ้นมา overbought แล้ว overbought ลงมา oversold เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะแบ่งเป็น 1 เซตนะครับ1เซต แล้วราคาจาก oversold นะครับวิ่งขึ้นไป overbought แล้วกลับมา oversold ตรงนี้ก็เป็นอีก 1 ชุดนะครับ มันก็วิ่งไปเรื่อยๆแบบนี้เห็นไหมตรงนี้ก็เป็นอีก 1 ชุด มันจะมีบ้างที่มันจะลากเลื้อยนะครับ ก็คือ อยู่ในโซนนี้นานๆครับ ปึ๊บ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 แล้วก็กลับขึ้นไป นี่คืออีก 1 ชุดเห็นไหมครับ และจาก overbought ลงมา oversold แล้วก็วิ่งขึ้นไป overbought เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีก 1 ชุด ดังนั้นเนี่ยถ้าเราระบุนะครับ เราก็จะได้ว่าชุดเนี้ยคือสร้าง swing high แล้วสร้าง swing low แล้ว swing high swing low swing high swing low ใช่ไหมครับ swing high swing low swing high อ่ะเราก็จะมาดูว่าในช่องเนี้ยนะครับในช่องนี้ใช่ไหมครับ ในช่องนี้ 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 ในช่องนี้ตรงไหนคือจุดสูงสุดก็จะได้ว่าเป็นตรงนี้ แล้วจุดต่ำสุดล่ะก็จะเป็นตรงนี้ ใช่ไหมครับ ตรงนี้ขึ้นมาแตะผมวาด หายไปช่องหนึ่งเนาะขึ้นมาแตะแล้วก็ลงมาต่ำตรงนี้เป็นจุดสูงสุด ต่ำสุด สูงสุด เลื้อยลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตรงนี้เป็นต่ำสุด สูงสุด ต่ำสุด สูงสุด แล้วมันก็จะลงมาหาจุดต่ำสุดแถวนี้นะครับ เห็นไหม แตกต่างจากฝั่งซ้ายไหม ตรงนี้มันจะมีเพิ่มมาก็คือตรงนี้ ตรงนี้ไม่มี เพราะว่าตรงนี้เขาถือว่าเขาเลื้อยอยู่นะครับเขาค้างอยู่แถวๆด้านล่างเนี่ยนะครับ ส่วนอันเนี้ยเห็นไหมมันก็จะมีโมเมนตัมขึ้นมา แล้วแต่ว่าเราใช้ตัวไหน mark แล้วมันตัดสัญญาณรบกวนตัดอะไรของเราออกไปได้นะครับ มันอันไหนเรารู้สึกว่าเราใช้แล้วมันค่อนข้างที่จะแม่นตัดสัญญาณรบกวนได้มากกว่านะครับ ส่วนอย่างตัวเนี้ยข้อดีคือเอ้ยมันก็จะมีจังหวะให้เราเทรดในช่วงที่ราคาของ Sto เนี่ยจะค้างรอบ แต่ว่าตัวเนี้ยมีสวิงให้เราเห็น ให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเห็นไหมครับ มันก็จะมีอะไรแบบเนี้ยสังเกตนะครับ เป็นจุดสังเกตให้เราเห็นได้อย่างง่าย ๆนะครับก็ใครอยากจะใช้ตรงไหนชอบตรงไหนก็ลองไปดูนะเดี๋ยวมีตัวอย่างหนึ่งนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งคือการใช้ EMA นะครับนะเราจะมาฝั่งของ Trend Indicator กันบ้างนะครับ ก็จะเป็น EMA นะครับ ในภาพก็จะเป็น 50 100นะครับ ส่วน Bollinger Band ก็จะเป็น 20 นะครับ แล้วก็ Deviation ที่ 2 นั่นเองนะครับ โดย EMA เนี่ยเราใช้มองอะไรนะครับ EMA เนี่ยเราใช้มองเรื่องของการพักตัวนั่นเอง เมื่อราคาเกิดการพักตัวเข้ามานะครับ ในบริเวณค่าเฉลี่ยเขาจะมีการผลักลง เริ่มมีการขึ้นมาทดสอบอีกรอบนึงนะครับ เริ่มมีการผลักลงเห็นไหมครับ เราใช้จุดนี้เป็นจุดอ้างอิงในการมองว่าราคามันเริ่มมีการพักตัว แต่ถามว่ามองยากไหม ถ้าใช้ EMA อย่างเดียวก็อาจจะมองยากนิดนึง แต่เราจะต้องมีการระบุจุดที่มันเป็นจุดโฟกัส จริงๆ ให้เห็นว่าราคามันมีสวิงที่มีนัยสำคัญจุดสูงสุดต่ำสุดตรงไหน เห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ ทิ้งตัวลงมา หลังจากมีการพักตัวใช่ไหมทิ้งตัวลงมา พักตัวขึ้นไปอีก ทิ้งตัวลงมา เราก็จะได้ว่าตรงนี้เป็นอะไรครับ เป็น major อะไรอย่างงี้ไงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมันจะมี Type of pullback หรือว่าลักษณะของการ pullback นะครับที่มันจะไปลงรายละเอียดเรื่องของ detail หรือว่า pattern ในการ pullback ที่มันชัดมากขึ้นกว่านี้เนาะนอกจากการดูแบบนี้นะครับเห็นไหมราคาทิ้งลงมา วิ่งไปพักในเส้น EMA ทิ้งลงมาก็จะเป็นนี่นะครับ ขึ้นไปพักตัวลงมาทิ้งนะครับตรงนี้โอเคไหมเห็นไหมครับว่าราคาเขาก็จะมีการฟอร์มให้เราเห็น แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับนี่คือการใช้แบบ EMA สำหรับใครเทรดแบบ Mean Reversal หรือว่าการเทรดแบบ Retest นะครับRetest EMA นั่นเองนะครับส่วนในฝั่งของ Bollinger Band นะครับเราใช้มองง่ายๆนะครับ Bollinger Band เนี่ยนะครับ ถ้าเราจะมองสวิงโดยการใช้ Bollinger Band หรือว่าการดูสังเกตการเริ่ม pullback เนี่ยคือให้เราดูที่เส้นขอบ upper band กับ lower band นะครับราคาเนี่ยนะครับเมื่อวิ่งขึ้นไป upper band แล้ววิ่งลงมาแตะ lower band ปุ๊บเราจะถือว่าจุดที่เป็นจุดสูงสุดของการที่ราคาวิ่งขึ้นไปหา upper band เนี่ยนะครับจะเป็น swing high เห็นไหมครับพอเขาแตะ low ปุ๊บupper lower band ปุ๊บนะครับวิ่งขึ้นไปแตะ upper band อีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็จะได้ว่าตรงนี้เป็น swing low วิ่งลงมาปุ๊บนะครับเห็นไหมครับตรงนี้ก็จะเป็นอะไรครับ swing high ใช่ไหมครับ วิ่งขึ้นไปปุ๊บขอแค่แตะนะครับแตะปุ๊บเราจะได้เป็นตรงนี้เป็น swing low แต่นะครับลองสังเกตนี้นะพอราคาวิ่งลงมาแตะปุ๊บเราจะได้ว่าตรงนี้เป็น swing high นะครับ เราจะยังไม่ได้ swing low นะครับเพราะว่าอะไรครับ ราคามันจะ สามารถที่จะลากเลื้อยไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆอย่าเพิ่งรีบเข้าเมื่อราคาแตะ lower band หรือว่า upper band นะครับ อย่างตัวเนี้ยนะครับเราก็รอให้ราคาวิ่งขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วค่อย สามารถ mark ได้นะครับ เลื้อยลงไปเรื่อยๆนะครับรอจนราคาขึ้นมาแตะเห็นไหมครับในช่วงนี้เขาก็ไม่ขึ้นมาแตะนะครับ ขึ้นมาแตะอีกทีก็คือช่วงนี้เราถึงจะได้ swing low นะครับเห็นไหมครับ พอแตะ upper band ปุ๊บวิ่งลงมาแตะ lower band เราถึงได้ swing high นะครับแบบนี้มันจะเป็นการ confirm ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ เนี่ยตัวของสวิงก็จะเกิดขึ้นให้เราเห็น เรื่อยๆนะครับขอเพียงแค่เรามีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับที่จะเป็นจุดโฟกัสหรือว่าจุดอ้างอิงในการที่เราจะเริ่มมองนั่นเองนะครับ คือมันสามารถใช้มองได้หมดนะครับใช้มองได้หมดอย่างตรงเนี้ยถ้าเราเอาตัวหลายๆ indicator มาสังเกตดูนะครับเราก็จะสังเกตได้ว่า ถ้าเป็นอันเนี้ยมันจะไวนิดนึงนะครับอันเนี้ยจะเป็นไวนิดนึง ถ้าเป็นดู MACD ก็จะไวนิดนึงนะ Histogram MACD จะไวนิดนึงแต่ถ้ามาดูตัวของ Sto ก็จะเริ่มช้าขึ้นนะครับเราจะได้สวิงแบบนี้ ตัวของ EMA ก็จะประมาณนี้ Bollinger Band ก็จะประมาณนี้นะครับเห็นไหม โดยข้อสรุปเลยก็คือเฮ้ยถ้าเราดูองค์รวมเนี่ยนะครับเราก็จะได้สังเกตชัดๆเลยว่าสวิงที่มันชัดเจนก็จะเป็นสวิงนี้ใช่ไหมครับสวิงนี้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  สวิงนี้สวิงนี้สวิงนี้ แบบนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเทียบกับตัวของ ฝั่งซ้ายมือล่ะนะครับเห็นไหมครับก็จะเป็นสวิงเดียวกัน โดยที่อันเนี้ยจะเพิ่มขึ้นมาเร็วมานิดหนึ่งนะครับตัวของ Sto เนี่ยก็จะเป็นสวิงเดียวกัน โอเคนะครับและสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับกำลังมองหาโบรกเกอร์ดีๆที่จะเริ่มต้นเทรดกันนะครับผมแนะนำเป็นโบรกเกอร์ Eightcap นะครับซึ่งเป็นโบรกเกอร์ที่มีความน่าเชื่อถือนะครับเปิดมากว่า 16 ปีแล้วนะครับและถ้าใครชอบเทรดทองคำนะครับตัวของ Eightcap เนี่ยเป็นโบรกเกอร์ที่มีสเปรดทองคำต่ำมากนะครับเริ่มต้นเพียงแค่ 12 จุด โดยไม่มีค่าคอมมิชชั่นใดๆเพิ่มเติมทุกๆประเภทบัญชีเลยนะครับสามารถส่งคำสั่งซื้อขายรวดเร็วทันใจนะเพียง 0.04 วินาทีเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มีฟีเจอร์ที่จะช่วยรองรับเทรดเดอร์อีกมากมายนะครับอย่างตัวของ AI Economic Calendar นะครับเป็นปฏิทินข่าวเนาะให้เราสังเกต ดูว่าข่าวตัวไหนแรงมีผลกระทบกับสินค้าตัวไหนยังไงนะครับแล้วก็ในส่วนของ Flash Trader นะครับช่วยในการล็อกกำไร 2 ชั้นได้โดยที่เราอาจจะไม่ต้องมาเปิดแบ่งปิดแบ่งอะไรนะครับคือเราสามารถตั้งได้ในตัวของ Indicator หรือว่าตัวของ เครื่องมือช่วยตัวนี้ได้เลยนะครับและตัวของ Eightcap เนี่ยสามารถเทรดได้ทั้ง MT4 MT5 และ TradingView นะครับสามารถรองรับได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะไม่ว่าจะ run EA หรือว่าใครมีการเขียนโปรแกรมเขียนโค้ดในแพลตฟอร์มไหนนะครับก็สามารถที่จะมาใช้ได้ และถ้าหากว่าเกิดว่ามีปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของการฝากการถอนหรือว่าในส่วนของบัญชีนะครับตัวของ Support เนี่ยนะครับของ Eightcap เป็น Support ที่สามารถที่จะพูดคุยนะครับเป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาลาวสามารถติดต่อได้ง่ายนะครับเพราะว่าเป็นเจ้าของภาษาเองเลยโดยที่ไม่ต้องผ่านการแปล AI อะไรเงี้ยนะครับเราสามารถที่จะคุยแบบเรียลไทม์เลยนะครับไม่ใช่บอทแชทเนาะก็สามารถที่จะแจ้งปัญหาแล้วก็รับรู้ปัญหาเราได้โดยตรงทันทีเลยนะครับอ่ะก็ฝากไว้นะสำหรับใครสนใจผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับในส่วนสุดท้ายนะครับจะเป็นการดูการ retest level นั่นเองนะครับก็คือการ retest level คืออะไรนะครับ ใน part ที่ผ่านๆมาเนาะจริงๆมันก็มีความใกล้เคียงกันนะครับในส่วนที่ 1 price action เนี่ยนะครับจะสังเกตเรื่องของการ เคลื่อนที่ในทิศทางตรงกันข้ามนะครับหรือว่าการสังเกตการเกิด engulfing นั่นเองเนาะส่วนใน part ที่2เนี่ยนะครับจะเป็นการดูโมเมนตัมการเคลื่อนที่ของราคา ส่วนใน part retracement เนี่ยนะครับเขาจะใช้การสังเกต สัดส่วนหรือว่าอัตราส่วนของการวิ่งในฝั่งตรงกันข้าม เพื่อที่จะใช้ในการระบุ swing high และ swing low นั่นเองนะครับ โดยในที่นี้เนี่ยนะครับ ถ้าเราเห็นจากภาพก็คือว่าฝั่งขึ้นเนี่ยมากกว่าฝั่งลงใช่ไหมครับ ฝั่ง buy เนี่ยมากกว่าฝั่ง sell ฝั่ง buy มากกว่าฝั่ง sell นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน sell มากกว่า buy sell มากกว่า buy เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นอัตราส่วนแบบนี้เรื่อยๆ โดยที่เราจะแบ่งจุดตรงนี้ แล้วก็สังเกตว่าตรงไหนล่ะคือจุดสูงสุดต่ำสุด ตรงไหนคือจุดต่ำสุดสูงสุดนะครับ ต่ำสุดสูงสุดไปเรื่อยๆ แบบนี้นั่นเองนะครับ อ่าฮะ โดยที่เราจะแบ่งเป็นยังไงก็ได้นะครับ แล้วแต่เรา อย่างตรงนี้ผมยกตัวอย่างก็คือ เอ้ยเขาจะใช้จุดสังเกตก็คือ 30%ของสวิงนะครับราคาเริ่มมีการย่อเนี่ย อย่างน้อยๆ ก็คือ 1 ใน 3 ของสวิงทั้งหมดนะครับ เราจะถือว่าเป็นการพักตัวหรือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการ pullback หรือว่า retracement เนาะ หรือ เราจะใช้ตัวของ 50%ก็ได้ ซึ่งการใช้ 50%เนี่ยมันก็เหมือนการดูแบบ premium discount นั่นเองนะครับ ก็คือดูว่าราคาเนี่ยต้องมีการย่ออย่างน้อยๆเนี่ยครับ 50%ของชุดสวิงที่วิ่งมานั่นเองนะครับ โดยที่เมื่อเห็นทิศทางตรงกันข้ามของแท่งเทียนเกิดขึ้นปุ๊บ เราทำการกางเลย เห็นทิศทางตรงข้ามของแท่งเทียนที่สวนขึ้นมาปุ๊บ เรากางเลยนั่นเองนะครับ ถ้ามันไปไม่ถึงวิ่งไปต่อเราก็แค่เลื่อนสเกลลงมาเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมซึ่งสวิงเนี่ยนะครับ ยิ่งเราใช้ ความแคบเท่าไหร่นะครับของการย่อเท่าไหร่เนี่ยนะครับมันก็จะมีสัญญาณรบกวนหรือว่ามี noise เยอะแต่ถ้าเราใช้กว้างจนเกินไปบางทีเราอาจจะ ไม่ค่อยได้สวิงนั่นเองนะครับอย่างมาดูฝั่งซ้ายมือนะครับเห็นไหมจากสวิงเนี้ยวิ่งลงมาเรากางละเอ้ยถ้าใช้ 30% นะครับเริ่มมีการพักตัวเราวัดดูซิขึ้นมาปุ๊บแสดงว่าตรงนี้เป็น swing low พอราคาวิ่งทะลุ swing low ไปเราก็จะได้ว่าจุดสูงสุดคือ swing high พอราคาวิ่งไปเรื่อยๆเราค่อยวัดไปเรื่อยๆนะครับ วัดปุ๊บวิ่งขึ้นมาเอ้ยได้ swing low ขึ้นไปเรื่อยพักตัวลงมาเอ้ยได้ swing high เนี่ยนะครับเริ่มมีการพักตัวปุ๊บเราก็กางเลยเราก็ได้ swing low ถึง 50 ถึง 50% หรือถึง 30% ปุ๊บเราก็ได้ swing low ใช่ไหมครับ แต่มันไม่หยุดใช่ไหมครับมันก็ขึ้นไปเรื่อยๆก็แล้วแต่ สุดท้ายราคาวกกลับมาเราก็ได้เป็นอะไรครับ swing high เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆอ่ะให้เราเห็นนะครับเนี่ยเราก็วัดสวิงไปเรื่อยวัดทุกชุดเลยใช่ไหมครับผมวัดให้เห็นเนาะตัวนี้ 30% นะครับย่อ 30% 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 แล้วก็ตรงนี้ก็ย่อ 30% นะครับขึ้นมา เนี่ยนะครับจุดสังเกตเนาะเนี่ย วิ่งมาถึงตรงนี้นะครับวิ่งมาถึงตรงนี้นะครับ ส่วน 50% เราก็จะสวิงที่ มีความ เรียกว่าคมขึ้นนะครับหรือว่าตัดสัญญาณรบกวนไปได้เยอะขึ้นตรงนี้นะครับวิ่งลงมาปุ๊บย่อมาถึง 50% เราได้ swing high ขออภัยได้ swing low นะครับ พอราคาทิ้งตัวลงไปเราก็ได้ swing high ราคาวิ่งย้อนย้อนย้อนมาแตะ 50% ปุ๊บได้ swing low ทิ้งตัวลงไป ได้อะไรครับ swing high เนี่ยครับย่อขึ้นมาถึงไหมตอนแรกเราวัดตรงนี้ผมวัดแล้วนะครับมันไม่ถึง ลงมาอีกนะครับเราก็กางสวิงเผื่อมาปุ๊บเราได้อะไรครับ ขึ้นมาถึง 50 ได้ swing low พอราคาทิ้งตัวลงไปได้ swing high เห็นไหมครับมันก็จะเป็นจุดแบบนี้ซึ่งเราก็จะสามารถใช้สัดส่วนตรงนี้ในการ เรียกว่าหาจุดเข้าได้อย่าง retracement level อะไรเงี้ยนะครับเฮ้ยถ้ามันถึง 50% เราจะหาเป็นจุดโฟกัสในการ sell ขึ้นมาถึง 50% ปุ๊บเราจะหาเป็นจุดโฟกัสในการ sell โฟกัสในการ sell เพราะว่าราคามีสถิติในการกลับตัวบริเวณนี้ค่อนข้างสูงหรือว่า 61.8 อะไรเงี้ยนะครับ Fibo level สำหรับใครเทรดเนาะก็อันเนี้ยเป็นจุดเริ่มต้นของการรู้จัก pullback หรือว่าการสังเกต pullback เท่านั้นเองนะครับใน part ต่อไปเนี่ยจะมีความละเอียดมากขึ้นคือการดู type of pullback นะครับเราจะสังเกตได้ไงว่า pullback แบบไหนมันจะมีโอกาสที่จะเกิดการกลับตัวไหมหรือว่ามันจะพักตัวย่อลึกตื้นนะครับ ก็ฝากติดตามกันไว้นะครับในซีรีส์นี้นะครับใน part หน้าเดี๋ยวเราก็จะมาต่อกันอีกนะครับใน EP หน้าสำหรับคลิปนี้นะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับสามารถที่จะคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับสำหรับวันนี้ออกซี่ลาไปก่อนสวัสดีครับ